ครับก็สวัสดีครับคลิปนี้ก็มาคุยในเรื่องการ ลงเห็ดระโงกนะครับ เนื่องจากนะครับที่สวนตอนนี้นะครับผมก็ได้ปรับปรุงให้มัน ดูดีขึ้นแล้วนะครับผม นะดูบรรยากาศโดยรวมนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นประดู่นะฮะประดู่ผสมกับยางนานะครับส่วนด้านนี้นะครับผม ก็จะเป็น ยางนาซะส่วนเยอะนะครับผม นะช่วงนี้นะฮะผมก็ จะมาลง เชื้อเห็ดระโงกนะครับ นะฮะ นี่ครับผม สั่งมา4ขวดนะครับผม นะฮะก็ได้สั่ง มากับเพจหนึ่งนะครับผม นะฮะ นะครับ เชื้อเห็ดระโงกนะฮะหัวเชื้อสูตรเข้มข้นนะครับผม นะ ครับผมก็ ขุดหลุมนะฮะโห ทำมาอย่างดีเลยครับ นี่ฮะ เปิดนี่เดี๋ยวขออนุญาตเปิดนะครับผม เนื่องจากเปิด มือเดียวเปิดไม่ได้แล้วครับเขาทำมาเหมือนขวดน้ำเลยฮะ ทำมาดีมากครับ จากนั้นนะครับผม นะผมก็จะราดลงไปเดี๋ยวดมดูกลิ่น ก็คือน้ำหมักนะครับพี่น้องครับ เนี่ยนะผมก็จะราดลงไปนะครับ นี่นะครับราดลงมานะครับ นี่ฮะให้เขาอาศัยอยู่กับ นะฮะ ก็ราดลงมานะครับผม นะฮะ ก็ เดี๋ยวผมก็ ไปเอา อะไรนะ มูลนะฮะมูลสัตว์นะครับ หรือว่าขี้ควายนะครับผม <coughs> เนี่ยก็ทำการปลูกหญ้าแล้วนะครับ ก็ทำตามสูตรเขาครับผม เขาบอกว่า ให้เอามูล ขี้หรือขี้ควายนะครับตรงนี้นะฮะ นี่นะครับ ตักไปนะครับใส่ โดยพอประมาณนะครับก็ใส่ไม่เยอะ นะครับทางเพจเขา ให้ใส่ตรงนี้ด้วยนะครับผมเนื่องจาก เขาบอกว่า อะไรนะให้ ลากเขามากินนะครับให้ลากเขามาหาอาหาร จากนั้น นี่นะฮะผมก็จะใส่ประมาณนี้ จากนั้นผมก็ ถมกลบคืนนะครับ นะฮะถมกลบคืนครับพี่น้องครับ นะฮะ นี่ฮะ กลบคืนครับ นะฮะ กลบคืน กลบคืนครับผม อาจจะลายตานิดหน่อยนะครับผม นะครับ นะฮะเดี๋ยว ผมขออนุญาตขุดอีกก่อนนะครับ ครับเจอแล้วครับรากตรงนี้ครับผม ผมก็จะ ลดลงไปอีกนะครับ นี่นะครับลดลงไป นี่นะฮะ นี่นะครับ ใส่หมดเลย นะฮะ จริงๆก็ ไม่ต้องใส่ก็ได้มั้งครับไอตัว ขี้ควายเนาะ นะฮะเพราะว่าเราก็เท ใส่ราก เลยครับ นี่ฮะ เพราะหน้านี้มันก็ ออกชุ่มๆอยู่แล้วครับ ฝั่งด้าน นี้ก็ เอาไว้อย่างนี้ครับ ก็จะไปดู ใส่ต้นนี้แล้วนะครับผมแล้วก็ จะไปใส่อีกต้นนะครับ ลืมเอาขาตั้งกล้องมาครับ ก็เลย <laughs> นี่ครับ ที่นี่มีหวายด้วยนะครับ มีหวายนะครับผม อึ๊บ โอ้ ไม่รู้ว่ารากอะไรนะฮะ แต่ก็เป็นโพรง แต่ก็จะพยายามหารากมันนะครับ นี่ฮะ เจอหรือเปล่าครับ มันก็คือจะเป็น รากยางนาแล้วนะฮะ พวกกอยพวกอะไรพวกนี้นะครับ ก็ พอมีนะฮะ นี่นะฮะ ก็ไม่รู้ว่า อยู่กับยางนานี่ก็คือ เป็นรากยางนานี่แหละมั้งครับ นี่ครับก็คง รากยางนานี่นะฮะ โอเคครับเจอแล้ว นะฮะ ก็จะมาใส่ นะครับ นี่นะครับขวดนะครับ แต่ว่าต้องเปิด2มือนะครับเพราะว่าเขา ก็คือน้ำหมักนะครับ โทษทีนะฮะกลับหัวกลับหางหน่อย นะครับจากนั้นนะครับผมก็จะลด นี่นะครับ นี่นะฮะ ลดอย่างนี้นะครับ นะ ก็ปิดไว้สักหน่อยนะครับ ผมก็จะกลบคืนเหมือนเดิมนะครับ นะฮะกลบคืนครับ นะกลบคืน ช่วงนี้มัน จะเป็น ช่วงฝนนะฮะ <coughs> ช่วงฝน นะครับผมก็ คิดดูแล้วว่าก็ คือเอา นี่โอ้ย นี่แหละครับ เชื้อเห็ดนี่แหละฮะมาลง ก็น่าจะโอเค โอ้ นะครับ โอ้ เขาไม่รู้ว่ารากอะไรนะฮะเยอะแยะไปหมดนะครับ แต่ที่เห็นก็คือรากใหญ่ นะก็คือน่าจะเป็น รากยางนานี่แหละครับ นี่ครับ นี่ฮะเจออีกแล้ว นะครับยุงก็เยอะครับพี่น้องครับเพราะตอนนี้ผมถ่ายทำช่วง 6 โมงเย็นนะครับ ลงเชื้อเห็ดนะครับ นี่นะฮะผมก็จะเทรถลงไปครับ นี่นะครับ ครับ ผ่านไปแล้ว2ขวดนะครับ นะ มือหนึ่งจับกล้องนะครับแล้วก็อีกมือหนึ่งก็ ใช้จอบครับ โอ้ มีกอยครับพี่น้องครับเนี่ยฮะหัวกอยครับ เดี๋ยว ผมก็จะถมไว้เหมือนเดิมนะครับหัวกอย เริ่มใหญ่แล้วนะฮะหัวกอยครับ ถมไว้เหมือนเดิมครับ นี่นะฮะ ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วไป2ต้นนะครับ นะ ก็ จะมาดูอีกต้นครับ ยาง รกก็รกครับ ยางนามันเยอะมากครับ ผมก็เลย ถือโอกาสเลยครับ รากของเขาครับ ไม่รู้ว่า กล้องนี้ จะมาที่โฟกัสหรือเปล่านะครับ นี่นะ นี่นะครับ ก็จะทำตามสูตรเขาบอกนะครับ จะ ได้ผลหรือไม่ได้ผลยังไงเนี่ยก็ มาดูกันนะครับตอน นู่นแหละครับผม อีกฤดูกาลหนึ่งครับ นี่นะฮะ เป็น นี่นะครับ เป็นเชื้อเห็ดระโงกนะพี่น้องครับ นี่นะ กล้องไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ เอาเป็นว่าเห็ดระโงกแล้วกันนะครับ ผมก็จะเท นี่นะครับเทราดลงไปนะครับผม นี่นะฮะ ให้เหลือไว้ประมาณนี้นะครับผม เอาไว้ใส่ ต้นอื่นนะครับ นะฮะ ทีนี้นะฮะก็กลบนะครับ งานยากนะครับพี่น้องโห ตะขาบเล็กอะไรก็เยอะแยะไปหมดครับ นี่นะครับ กบคืน กบคืนครับ ต้นนั้น นี่ก็ ใส่ต้นนี้ฮะใส่ใกล้ๆนี่นะครับ นี่นะใกล้ๆนี่แหละ นะ ถ้าเจอรากก็คือ ได้ เจอ เต็มดูรากอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ นี่ฮะ เยอะแยะไปหมดครับรากครับ นะ นี่นะ ก็จะอยู่ อย่างนี้นะครับ ก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยแล้วค่ะ แล้วกันครับ ยางนาเนี่ย นี่นะฮะ นี่นะฮะ ดูครับพี่น้องครับ ก็คือยางนาทั้งนั้นแหละครับ นี่นะ นี่ครับ ก็จะ ลดนะฮะ ก็จะลดตามนี้นะฮะ นี่นะครับผม ลดไป นะหมดเกลี้ยงนะครับก็ เท่าไหร่แล้วเนี่ย3 ขวดผ่านไปแล้วครับ3 ขวดผ่านไปแล้ว ก็ถอยทีถอยอา นี่นะครับ ก็กบไป เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะ ก็ ต้นนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ยุงโคตรเยอะ นี้เราก็จะมาใส่ต้น ประมาณนี้นะครับ นี่ฮะ ขุดครับ ขุดให้เจอรากครับขุดให้เจอราก รากอยู่ฝั่งไหน โอ้นี่เจอแล้วครับ โอ้โห รากเยอะแยะไปหมด รากใหญ่เลยครับพี่น้อง ดูครับ รากใหญ่ไปเลย มีทั้งปวกทั้งอะไรเยอะแยะครับ ใส่ไปต้นละหน่อยละหน่อยครับ นี่ครับ ก็เปิดอีกนะครับ เทครับ นี่ครับเท นะฮะก็เหลือไว้นิดหน่อยครับเอาไว้ต้นต่อไป จากนั้นก็กลบดินนะครับ กลบดินคืนนะครับ อีกต้นนะครับ รากอะไรเยอะแยะไปหมด ไม่เจอรากก็เอารากใหญ่นี่แหละครับพี่น้อง นี่ฮะ โอ้ มีแต่รากทั้งนั้นแหละครับ ราก ใหญ่นะฮะ บวกก็เยอะครับ โอ้ย นี่นะฮะ จากนั้นก็ใช้น้ำหมักครับ ดูฮะ ผมก็จะลดนะฮะ นี่นะฮะลดลงไปนะครับ หมดแล้วครับ กลบดินคืนนะฮะ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ 4 ขวดครับก็ใส่ไปได้อยู่ 1 2 3 4 5 6 7 ต้นนะครับผม โอเคครับแล้วก็ไปเจอกันนู่นเลยครับผม ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับผม นะคลิปนี้ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ